การประชุมร่วมกันของผู้นำสี่เสาหลัก คณะกรรมการหมู่บ้าน และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบศูนย์ปฏิบัติการอำเภอครั้งนี้ เป็นไปเพื่อสร้างความเข้าใจ กำหนดแนวทาง และยืนยันการสร้างกัมปงตักวาต้นแบบระดับจังหวัดของบ้านลือเนง อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ที่ทุกภาคส่วนมีข้อตกลงใจร่วมกันว่า การจะพัฒนาพื้นที่ให้เกิดสันติสุขได้นั้น ต้องใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อน
ผมเห็นด้วย ที่ทางราชการหรือว่าทางรัฐ ที่จะ ใช้หลักศาสนาในการ แก้ปัญหา เพื่อเพื่อให้เกิดความสันติสุขในหมู่บ้านของของเรานะ
พันเอกยุทธนามเพชรม่วง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลรับผิดชอบพื้นที่เล่าให้ฟังว่า สถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่บ้านลือเนง ลดลงตามลำดับ ทั้งนี้เพราะเจ้าหน้าที่ทุกนายเคารพหลักการดำเนินชีวิตของชาวมุสลิม และมีการปรับเปลี่ยนการทำงานให้สอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่ ด้านนายปรีชาชนะกิจกำจรในอำเภอยะหา ก็ได้ยืนยันในที่ประชุมแห่งนี้ว่า ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอยะหา จะให้ความสำคัญและถือเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่จะผลักดันให้บ้านลือเนงได้เป็นกัมปงตักวา หมู่บ้านเข้มแข็งต้นฉบับ เพื่อเป็นโมเดลให้พื้นที่อื่นๆ ได้มีแบบอย่างในการสร้างสันติสุขที่สามารถเห็นได้อย่างเป็นรูปธรรม
อำเภอยะหานะครับก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบเรียบร้อยในอดีตที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เราได้ไปดำเนินการพัฒนา นะครับหมู่บ้าน นะครับด้วยการส่งเสริมนะครับให้ประชาชนนั้นยึดมั่นถือมั่นนะครับในเรื่องของหลักศาสนา ที่บ้านลือเนงก็เป็นบ้านหนึ่งนะครับที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนะครับผลักดันให้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านกบกตักวา เป็นหมู่บ้านศรัทธา นะครับก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชนเอง
การสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน โดยใช้คุณธรรมในจิตใจเป็นเกราะกำบังสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงนั้น คือวิธีการที่ทุกคนสามารถกระทำได้ โดยเริ่มจากตนเอง และสิ่งที่สำคัญในการสร้างคุณธรรมคือหลักศาสนา ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด หากเราปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ไม่ถูกบิดเบือน ก็จะเป็นหนทางนำพาสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่ปลายด้ามขวานได้ในเร็ววัน รวมพลังศรัทธา สร้างดารุณตักวา ตามสุนัตของนบี ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน